ด้วยระวังเลย ยกยกยกผมช่วยไม่ ผมช่วยยกยกยกใครทอระบบจัดเจี๊ย
ระวังนะระวัง
เช้านี้ได้โชคอีกเช่นเคยนะครับงูเข้าบ้านตั้งแต่เช้า มันจะมาอยู่ตรง ป่ารกๆนะเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่อะ ค่อนข้างจะใหญ่เลยแหละ ทั้งหมาทั้งอะไรก็พากันรุมนะครับ
ใครไปชื่อตัว
เราจะทำการจับเขาไปปล่อยที่ป่านะครับเดี๋ยวมาดูการจับว่าจะเป็นยังไง ซึ่งงูตัวนี้เราเจอหลายรอบนะครับแต่ว่าจับเขาไม่ได้สักที รอบนี้น่าจะกิน แมวนะครับกินแมวแล้วก็อิ่มเขามาขดตัวอยู่ เขาไม่หนีนะ ทางป่ามาเจอแล้วเขาไม่หนีไปไหนก็เลยพากันจับนะรุมแล้วก็ว่าจะจับไปปล่อยที่ป่า
ยกยกยกผมช่วยไม่ ผมช่วยยกยกยกใครทอระบบจัดเจี๊ย
ระวังนะระวัง
มาลงมามามา
เฮ้ยรุดเฮ้ยรุดนะ
ผมช่วยปล่อย
ยาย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 
เจ้าเจ้า
ยายปล่อยตุ้ยสัน
อ่า
เอิ้น
เอออ่ะปล่อยก็ปล่อย
เอิ้น
ปล่อยตามแนวไปสัน
เออ
หรือใครเยอะฮะ
น้องวัวประมาณเม็ดอยู่นู้น
ใบเม็ด
ขาว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้กา
สิบ
เดี๋ยวมวยเต้
อันแต่ระบบเฮ้ยเสร็จหน่อย
ตัวใครตัวมันในเนี่ย
กำลังทำนั่นนี่ที่เอ็ด ตายอยู่อันแจงสเมา
ละอ้อแต่
ตัวไซส์สวยเลย
โอ้ย
ลวกมันใครนะปกติ
อยู่ตัวกันนะอยู่ตัวกันนะ
ลำตัวเขาอ้วนนะครับอุดมสมบูรณ์เลยแหละเขาหากินอยู่แถวนี้หลาย หลายปีนะครับเจอหลายรอบแต่ว่าจับไม่ได้สักทีแต่พวกไก่พวกแมวมันจะหายไปเรื่อยๆนะครับ ป่ามันค่อนข้างจะรกนะครับโซนหลังบ้านตรงนี้ ก็เลยเป็นแหล่งอาศัยของเขาเลยอะ ดูตัวอ้วนพีมาก เดี๋ยวเราจะทำการจับใส่กระสอบนะครับแล้วก็จะเอาไปปล่อย โอ้โห มือไม้นี่สั่นเลยอะ
ตัว
ตัวใหญ่ปกติไม่ค่อยเห็นไซส์ใหญ่ประมาณนี้นะเจอแต่ลูกเล็กๆโอ้ ยายดิแกกระจายเด็ดจริงๆแกดึงเอาดึงเอาเลยอะ
ตัวใหญ่
โอ้จะบอกว่าใครไม่กล้าเดี๋ยวยายจัดการเอง โอ้ดูไซส์ก่อน ขนาดนี้น่าจะกินลูกหมาได้กินหมาได้เลยอะ โอ้โห
อ้าว
ไปเดี๋ยวเรา
ยกยกยก
แกตกใจ
เต็มเต็มร้อย
จับทั้งกลัวนะครับ
จับปากถุงไว้ดีนะ ยกรถออกมา
เดี๋ยวเราจะมัดปากถุงแล้วก็เอาไปปล่อยอยู่ ป่านะป่าลึกๆหน่อย เอาไปปล่อยที่ป่า
ไอเนยอย่าดม